I am number 9.
寂寞女孩的悲哀，说出来谁明白？求求你抛个媚眼过来，哄哄我，逗我乐开怀。嗨嗨，我左看右看，上看下看，原来每个男孩都不简单。我想了又想，猜了又猜，男孩们的心事还真奇怪，真奇怪。来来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 来看过来，来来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 来看过来，寂寞女孩。
และในช่วงของ I am number 9 นะคะ วันนี้ปุ๊กยังคงอยู่ที่ประเทศฮ่องกงค่ะ กับชาวพระราม 9 Network นะคะ ข้างหลังของปุ๊กนี้เป็นจุดชมวิวที่เรียกได้ว่าสวยที่สุดในฮ่องกงก็ว่าได้นะคะ ถ้าใครที่มาฮ่องกงก็แนะนำว่าควรจะขึ้นมานะคะ เขาเรียกกันว่า Victoria Point นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นเมืองหลวงของฮ่องกงด้วยเหมือนกันนะคะ ความสวยงามนั้นจะสวยงามแค่ไหนอย่างไร เดี๋ยวคุณผู้ชมชมด้วยตา และเดี๋ยวเราจะคุยกันนะคะว่าความสำคัญของตึกต่างๆ เหล่านี้มีความสำคัญอย่างไรนะคะ
寂寞女孩的苍蝇拍，左拍拍，右拍拍，为什么还是没人来爱？无人问津啊，真无奈。对面的靓仔看过来，看过来，看过来，寂寞女孩的情窦初开，需要你给我一点爱，爱，爱。我左看右看，上看下看，原来每个男孩都不简单。我想了又。
แบบคุณผู้ชมคะความสวยงามที่นี่นะคะ ถ้าเราดูด้วยตาแต่เราไม่ทราบเรื่องราวหรือว่าที่มาที่ไปเลยดูเหมือนจะไม่ครบนะคะ ต้องให้พี่ตู่ค่ะยังคงอยู่กับเราค่ะ พี่ตู่คะจุดนี้เนี่ยจุดที่พวกเราชาวพระรามเก้ามายืนอยู่นี่เขาเรียกอะไรนะคะ
Victoria Point ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยดีที่สุด
อืม
ผู้ใดที่เข้ามายืนอยู่เหยียบอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ผู้นั้นคือจะได้เห็นฮวงจุ้ยก็คือ1ได้รับลม2 เห็นทะเล 3เห็นตึกที่เป็นฮวงจุ้ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ตึกพวกนี้สร้างขึ้นเกี่ยวกับรับให้ธุรกิจของฮ่องกงเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองค่ะ
ค่ะตึกที่เราจะเห็นอยู่ด้านหลังจะมีตึกอะไรคะที่สำคัญสำคัญ
มีอยู่4ตึกนะคะเซ็นทรัลพลาซ่าเป็นแหลมแหลมหนึ่งแหลมนะคะเหมือนเข็มฉีดยาเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนั้นก็เป็นรูปสามเหลี่ยมต่อต้านกันแหลมเกาลูนค่ะ
อืม ค่ะ
นะคะก็คือ78ชั้นเลข7ความหมายคือมีกินเลข8คือรวยค่ะ
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนตึกที่2นะคะก็คือสเต็ป2ตลาดหุ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นเลข 88 ชั้น
ค่ะ
เลข 8 คือรวยๆนะคะอันนี้ส่วนตึกที่ 3 ก็คือ Bank of China
ค่ะ
เป็นลักษณะเหมือนมีดบังตอค่ะ
ค่ะ
72 ชั้น เลข 7 มีกินเลข
อืม
2 คือง่ายล่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างทำจากเลขหลักของฮวงจุ้ยฮ่องกงหมดค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วส่วนตึกที่ 4 ก็คือ Hopewell 66 ชั้น เลข 6 ตัวเดียวคือตลอดรอดฝั่ง 2 ตัวคู่กันคือ
ค่ะ
6 ชั่วโคตรคนก็ไม่จนค่ะ
โอ้โหนี่ความหมายดีมากๆเลยนะคะมีโอกาสได้เห็นตึกหรือยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วนะคะ
ค่ะประทับใจมากค่ะ
ครับ
รู้สึกยังไงคะ
ประทับใจมากเลยครับผม
ค่ะนะคะเห็นแล้วจะไปปรับฮวงจุ้ยที่บ้านไหมคะ
ครับผมแน่นอนครับผม
ค่ะนะคะเดี๋ยวเห็นบอกว่าพี่ตู่ขาที่วิกตอเรียเนี่ยจริงๆแล้วถือว่าเป็นเมืองหลวงของฮ่องกง
ฮ่องกงค่ะ
ด้วยนะคะทำไมคนที่นี่เขาถึงเอาภูเขาเป็นเมืองหลวง
ค่ะ เนื่องจากวิกตอเรียพีคเนี่ยฮะเป็นสถานที่ที่คนรวยอยู่กัน
ค่ะ อืม
แล้วเป็นสถานที่ที่แพงมาก
ค่ะ
ตารางฟุตหนึ่งตอนนี้อย่างต่ำๆนะคะ 30,000 กว่าเหรียญต่อ1ตารางฟุตค่ะ
ค่ะ
ฮ่องกงนะคะที่ดินคอนโดแพงเป็นอันดับ2ของโลกค่ะ
ค่ะที่นี่จึงมีบ้านของคนร่ำรวยที่เรียกได้ว่ารวยติดอันดับหนึ่งใน
1 ใน 10ของฮ่องกง
โอ้โหอยู่ที่นี่กันหมดเลย
อยู่ที่นี่หมดค่ะ1ใน 10นะคะ
ยกตัวอย่างเอาเท่าที่ยกตัวอย่างได้
อย่างอาทิเช่นนะคะ คนรวยอันดับที่5นะคะอย่างอันดับที่7นี่สแตนลีย์โฮ
ค่ะ อ๋อคนนี้รวยเรียกได้ว่ามาเก๊านี่เฟื่องฟูเพราะสแตนลีย์โฮเลยนะคะ
นะคะ ค่ะค่ะแล้วก็ยังมีลันลันชอชอบาเดอร์เจ้าของ TVB นะคะอันนี้อันดับที่6นะคะอันนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนอันดับที่5ก็คือเจ้าของโรงงานจิวเวลรี่ค่ะ
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็เป็นเจ้าหุ้นส่วนใหญ่ของอุโมงค์ใต้ทะเลค่ะ
นะคะ เป็นที่รวมของคนรวยจริงๆ คือเขาบอกว่าที่นี่ดินแพงมากเดี๋ยวเอาดินกลับเดี๋ยวเอาดินกลับไม่ใช่ เอากลับไม่ได้นะคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมชมความสวยงามของที่นี่นะคะ เรียกได้ว่าอิ่มตาอิ่มใจ เหมือนคุณผู้ชมได้มาเองเลยนะคะ นี่เป็นเพราะว่า I am number 9 นะคะ พระราม 9 Network อยากให้คุณผู้ชมได้ชมสิ่งดีๆแบบนี้ แล้วถ้าจริงๆแล้วมาได้ด้วยตัวคุณเองอยากให้มาค่ะ
真奇怪，来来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 来看过来，来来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 来再看过来，靓仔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 看过来。
คุณผู้ชมคะชมวิวอย่างเดียวไม่พอนะคะ ก็ต้องมาถามคนชมวิวด้วยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่คือหนึ่งในสมาชิกนะคะที่ร่วมทีมมากับปุ๊กในครั้งนี้นะคะ จากพระราม 9 Network นะคะพี่พิรมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊กครับ
ค่ะ ตัวพี่พิรมเองเป็นหนึ่งในสมาชิกนะคะ ต้องถามว่าเข้ามาเป็นสมาชิกเพราะอะไรคะ
เหตุผลง่ายนิดเดียวครับ ก็คือว่าได้รับการแนะนำมา แล้วก็ตัวยาปาซินสุยเนี่ยนะครับของพระราม 9 เน็ตเวิร์กเนี่ยเป็นตัวยาที่ดีมาก
ค่ะ
แล้วก็ทานแล้วมีทำให้สุขภาพแข็งแรง
ค่ะคุณผู้ชมคะครั้งนี้เนี่ยเรามากันเป็นครอบครัวใหญ่มากๆนะคะสำหรับ I am number 9 นะคะพวกเราชาวพระราม 9 Network อีกท่านหนึ่งนะคะเราจะเรียกท่านว่าป๋าถิตนะคะตอนนี้ท่านอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊ก
ค่ะ ค่ะป๋าถิตค่ะมาครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกมีความประทับใจต่อทริปนี้มากเลยครับ
ค่ะเห็นป๋าถิตบอกว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่ทานปลาซินสุยแล้วก็ดูแลสุขภาพทำไมป๋าถึงได้ทานคะ
ครับ ใช่ครับผมคือปกติสุขภาพผมก็โอเคอยู่แต่ทีนี้คนเรานี่หายาที่บำรุงสุขภาพเพื่อให้แข็งแรงยิ่งขึ้นมันเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกับว่าเราได้รักษาบำรุงให้มัน
ค่ะ ค่ะ อืม
คงความแข็งแรงมากขึ้นครับผม
ค่ะ คุณผู้ชมคะสมาชิกของพระราม 9 นั้นมีกันอยู่ทั่วประเทศไทยเลยจริงๆนะคะมาจากหลากหลายที่และทริปนี้นะคะที่เรามากันนะคะที่มาเก๊าฮ่องกงเนี่ยก็มาหลากหลายเหมือนกันอีกหนึ่งท่านยืนอยู่ตรงนี้แล้วพี่เล็กนะคะสวัสดีค่ะพี่เล็ก พี่เล็กอยู่จังหวัดอะไรคะ
นครศรีธรรมราชค่ะ
โอ้สาวนคร
ไกล
มาไกลมากเลย
เป็นตัวแทนของคนภาคใต้ค่ะ
ค่ะพี่เล็กมาครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้าง
อุ้ยประทับใจมากมากตั้งแต่ขึ้นรถก้าวแรกออกจากกรุงเทพเลยค่ะ
ค่ะ
จนมาถึงฮ่องกงและก็มาเก๊าถ้าไม่ได้ทำพระรามเก้านี้น่าจะไม่มีหวังที่จะได้มาเล็กและทีมงานพระรามเก้าเน็ตเวิร์กรอทุกท่านอยู่รอบหน้าที่สิงคโปร์ค่ะ
การเดินทางมาฮ่องกงครั้งนี้นะคะเราไม่ได้มากันเพียงแค่เหล่าสมาชิกของพระราม 9 เน็ตเวิร์กอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเรามีทีมผู้บริหารมาดูแลนะคะสมาชิกอย่างใกล้ชิดเลยและที่ยืนอยู่ตรงนี้อย่าคิดว่าเป็นดาราฮ่องกงนะคะไม่ใช่นี่คือผู้บริหารของพระราม 9 เน็ตเวิร์กนะคะน้องไกด์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊กครับ
น้องไกด์เป็นยังไงบ้างพาบรรดาสมาชิกมาเที่ยวในครั้งนี้
ครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้พาสมาชิกบริษัทพระรามเก้าเน็ตเวิร์กทุกท่านมาเที่ยวที่ประเทศที่ฮ่องกงเนี่ยครับ
ค่ะนะคะความตั้งใจจริงๆแล้วเราจัดทริปท่องเที่ยวขึ้นมาเพื่ออะไรยังไงคะ
ครับอยากให้เป็นการตอบแทน สมาชิกทุกท่านนะครับที่หลังจากได้ทำงานเหน็ดเหนื่อยมาพักผ่อนต่างประเทศกันนะครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้สมาชิกของเราเติบโตแค่ไหนยังไงล่ะคะ
ครับตอนนี้ก็มีสมาชิกสนใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับแต่ก็ยังมีที่ว่างสำหรับทุกท่านอยู่นะครับ
ค่ะคือเรียกได้ว่าสมาชิกของเรานั้นไร้ขีดจำกัด
ครับถูกต้องครับ
นะคะ
ด้วยแผนการตลาดที่จ่ายได้จริงจ่ายได้แม่นยำแล้วก็สินค้า ใช้แล้วมีคุณภาพเห็นผลครับ
ค่ะคราวหน้าครั้งต่อไปเนี่ยตั้งใจว่าจะพาไปประเทศไหนยังไงอีกคะ
ครับล่าสุดนี้เรามีแผนที่จะไปต้นเดือนมกรานะครับเราจะไปประเทศสิงคโปร์กันนะครับ
ค่ะคราวนี้จะไปกันมากน้อยแค่ไหนยังไงคะน้องไก่
อ๋อก็น่าจะมี2รถบัสเป็นอย่างต่ำครับ
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่แล้วอยากมาเที่ยวกับเราด้วยอยากเป็นสมาชิกด้วยเราทำยังไงดี
ครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับถ้าสนใจบริษัทพระรามเก้าเน็ตเวิร์คครับเข้าไปในเว็บ www.praram9network.com ได้นะครับ หรือสอบถามจากสมาชิกพระราม 9 เน็ตเวิร์กได้ทุกท่านครับ
นะเรื่องราวในฮ่องกงของเรานะคะล้วนแล้วแต่มีความสนุกสนานนะคะทางนี้และทางนั้นเนี่ยพวกเราชาวพระราม 9 นะคะ ก็อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมความสวยงามในรายการของเรานะคะ และคราวหน้าถ้าเราไปไหนอีกเราคงจะได้ติดตามกันอีก วันนี้ขอบคุณน้องไกด์ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ติดตามรับชมนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะไปกับเรา เอาไว้คราวหน้าเราเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ตัดสินใจเป็นสมาชิกกับพระราม 9 เน็ตเวิร์กเป็นชาว I am number 9 คงได้มาร่วมทริปกันนะคะ
寂寞女孩的悲哀，说出来谁明白？求求你抛个媚眼过来，哄哄我，逗我乐开怀。嗨嗨，我左看右看，上看下看，原来每个男孩都不简单。我想了又想，猜了又猜，男孩们的心事还真奇怪，真奇怪，来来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 。
I am number 9.
これが最後の夜だというのに、心ときめく港の明かり、それはあなたがそばにいるから、それはあなたが笑っているから。
และในช่วงของ I am number 9 วันนี้นะคะ เรายังคงอยู่กันที่ฮ่องกงค่ะ วันนี้นะคะปุ๊กกำลังจะตามพี่ๆชาวพระราม 9 เน็ตเวิร์กเขาไปดูแสงสี แต่จะมีเสียงหรือเปล่าแหมเดี๋ยวต้องไปชมด้วยตัวคุณเองนะคะ วันนี้เราพักกันที่นี่โรงแรมนี้เลย ครูเทนเชียนนะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ใจกลางของฮ่องกง เอ๊ะจะว่าฮ่องกงก็ไม่ได้นะ เขาเรียกว่าถนนนาธานนะคะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะ เรียกได้ว่าอยากจะได้อะไรอยากจะชอบอะไรที่นี่มีให้คุณได้เลือกกันแบบละลานตา แต่ตอนนี้เราไปดูแสงไฟของฮ่องกงดีกว่า ระหว่างฮ่องกงนะคะ กับฝั่งเกาลูนเขาสาดใส่กัน จะสวยงามแค่ไหนอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันค่ะ
香港香港あなたの胸に、香港香港きらめいていてね、いつまでも。恋の短さ、命の長さだけど私は生きていけるわ。それはあなたと巡り会えたから。
ค่ะตอนนี้นะคะปุ๊กกับพวกเรานะคะชาว I am Number 9 ค่ะมาอยู่บนถนนดารา รู้สึกเหมือนเป็นดารากันไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โหค่ะ แต่ว่าที่มายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปว่าทำไมถึงต้องมานี่นะคะพี่ตู่จะเป็นคนที่ให้ความรู้ตรงนี้กับเราได้เรามายืนตรงนี้ทำไมคะ
ค่ะเพื่อที่จะชมแสงสีฟังแสงสีเสียงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาประทับมาสัมผัสการลอยมือของดาราฮ่องกงฮอลลีวูดนะคะ
ค่ะ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมและเป็นไฮไลท์นะคะ ที่เขาบอกว่าถ้าใครที่มาเยือนฮ่องกง
จะต้องมาที่นี่
จะต้องมาที่นี่เพราะอะไรเขาทำอะไรกันคะ
เพราะที่นี่เป็นฮวงจุ้ยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะเขาจะมีการปล่อยนะคะเลเซอร์ลักษณะเป็นสีเขียวมีแสงสีมีเสียงนะคะเพราะอันนี้ก็คือความหมายเลข8คือเลขที่เขา2 ทุ่มตรงนะคะเลข 8เนี่ยเป็นเลข
ค่ะ
infinity ค่ะ
ค่ะ
ก็จะทำให้บ้านเมืองเขาเนี่ยความเจริญรุ่งโรจน์ความก้าวหน้าก็จะเกิดขึ้นก็เลยคนรวยที่นี่กับรัฐบาลช่วยกันคนละครึ่งเพื่อที่จะทำตรงนี้เกิดขึ้นให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ก็น่าจะประมาณ2 ทุ่ม
ค่ะ2 ทุ่มตรงค่ะตรง
ตรงเป๊ะเขาจะใช้เวลากี่นาทีคะ
ประมาณ13 นาทีค่ะเป็นเลขฮวงจุ้ยของเขานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เลข1คือการแน่นอนเลข3คือขึ้นแล้วก็เกิดก็หมายถึง
ค่ะ
ขึ้นเกิดแน่นอน
ค่ะนะคะ
นี่ก็คือธุรกิจนะคะเกี่ยวกับธุรกิจ
ค่ะ แล้วหมายความว่าถนนดาราซึ่งอยู่ริมทะเลตรงเนี้ยคนมาแน่นแบบนี้ทุกคืนไหมคะ
ทุกคืนเลยค่ะค่ะทุกคืนยิ่งใกล้จะถึงเวลาที่เขาปล่อยแสงสีเสียงก็ยิ่งมากกว่านี้อีกค่ะอย่างน้อยๆร่วม2
ค่ะ อืม
เท่า
ค่ะนะคะต้องถือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์อยากดูไหมคะ
นะ
โอ้เสียงไม่ค่อยดังอยากดูไหมคะ โอ้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันพร้อมๆกับชาว I am Number 9 ตอนนี้ไฟมาแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะคะ เย้
香港香港あなたの胸に香港香港きらめいていてねいつまでも。恋の短さ、命の長さだけど私は生きていけるわ。それはあなたと巡り会えたから。
それはあなたの思いであるから。約束通り口づけて、明日はあの船あなたを運ぶのね。香港香港あなたの胸に。
โอ้โหแหมต้องบอกว่าตื่นเต้นนะคะ แล้วก็สนุกสนานกันทีเดียวค่ะสำหรับการแสดงที่จบไปรู้สึกยังไงบ้างคะสาว
ค่ะก็เป็นแบบรู้สึกประทับใจนะคะเพราะว่าเพลงคือขึ้นตามจังหวะแล้วคือไฟก็ขึ้นตามตึกก็คือกระพริบกระพริบรู้สึกว่าเออสวยแล้วก็สวยมากอะค่ะ
ๆค่ะ ค่ะนะคะ
ค่ะ ประทับใจมากค่ะ มันสวยสวย
ค่ะ นะคะ
<laughs> สวยมาก
ค่ะนี่มาทางนี้บ้างดีกว่าอาจารย์อ้อยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ประทับใจมากที่สุดเลยค่ะเพราะว่าแสงสีเสียงมาพร้อมเลยนะคะ
ค่ะ มาพร้อมเลยนะคะ
ค่ะเขาเรียกว่า Symphony of Light <chuckles>
โอ้โหนี่ท่องมาอย่างดีนะคะกลัวว่าจะพูดผิดนะคะ
สุดยอดมากเลยค่ะ
รู้สึก
เป็นครั้งแรกในชีวิตเพิ่งที่มาเจออะไรที่สวยงามแล้วก็น่าตื่นเต้นที่สุดค่ะ
ค่ะ โอ้โหนะคะจริงๆแล้วยังมีข้างหลังด้วยค่ะ
ค่ะประทับใจมากเลยค่ะ
ยังไงคะ
เพราะว่าเกิดมาในชีวิตก็เพิ่งมาเห็นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะนอกเหนือจากคำว่าสวยแล้วต้องถามท่านนี้ว่าที่นี่ที่พวกเรานะคะ I am number 9 บอกว่าสวยๆแล้วแต่ไม่ใช่เพียงแค่พวกเราเพราะว่าคนทั้งโลกเขาบอกว่า
ติดอันดับ3นะคะวิวกลางคืนเนี่ยติดอันดับ3ของโลกค่ะ Night View นะคะเป็นเพราะอะไรได้ที่3คะ
เพราะอะไรคะ
ถ้าใครตอบถูกให้รางวัล
ใครตอบถูกแจกปลาซินสุยและซินแปะฮอรีบโทรมาตอนนี้นะคะไม่ใช่ <laughs> ทำไมคะตกลง
เพราะว่าไฟของฮ่องกงเนี่ยนะคะจะกระพริบและเปลี่ยนสีไม่ได้เพราะสมัยก่อนนะคะแต่เขามีสนามบินเก่านะคะที่ชื่อไขตักเป็นสนามบินที่ลงยากอันดับ2ของโลก
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไฟฮ่องกงเปลี่ยนสีและกระพริบได้เนี่ยจะทำให้สายการบินลงลำบาก
นี่เครื่องบินก็เลยบินโชว์เลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะบินลงได้
นะคะ ได้เพราะไขตัก
นะคะแม้ว่า ใครตักย้ายไปแล้ว
เพราะไขตักได้เก็บขึ้นแล้วนะคะปิดขึ้นแล้วนะคะก็เลยตอนนี้สามารถเล่นไฟได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องขอบคุณเครื่องบินที่บินผ่านให้เราได้ชมกันด้วยนะคะว่าตอนนี้ไม่มีปัญหาต่อการบิน
ค่ะ
ไฟสามารถเล่นแสงเล่นสีได้เลยสบายมากนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะคะที่พวกเราได้มาเยือนกันที่นี่นะคะสำหรับใครที่แหมอยากจะมีประสบการณ์ดีๆแบบนี้ก็รีบมาเป็นชาว I am number 9 ด้วยกันนะคะมาเป็นชาวพระราม 9 Network ด้วยกันนะคะพวกเรารออยู่ค่ะ
これが最後の夜だというのに、心ときめく港の明かり、それはあなたがそばにいるから、それはあなたが笑っているから。
คุณผู้ชมคะสีสันของฮ่องกงในยามค่ำคืนนี่แหมต้องใช้คำว่าเขามีอะไรให้เราได้ตื่นตาตื่นใจตลอดนะคะ อย่างข้างหลังนี่เขาเรียกกันว่า
ครับผม Night Market นะครับซึ่ง
ค่ะ
Night Market ก็คือเป็นตลาดช้อปปิ้งเวลากลางคืนของจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็บริเวณ Night Market ก็จะมีพวกร้านอาหารต่างๆ
อืมค่ะ
คนฮ่องกงก็จะนิยมมาทานกัน
ค่ะและที่สำคัญคนนิยมมานั่งดื่มสังสรรค์สบายๆ
ครับผมเพราะว่าที่ตรงนี้ที่บริเวณ
นะคะ
Night Market เนี่ยจะเป็นร้านอาหารขายอาหารซีฟู้ด แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างจะย่อมเยาอยู่ไม่แพง
อืม ค่ะ ค่ะ
คนก็เลยนิยมมาทานตรงนี้
ค่ะ
บวกกับ รสชาติอาหารที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างจะอร่อยคนก็นิยมจะมาทานโดยเฉพาะ
ค่ะ อืม
พวกของทะเลจะทานกับเบียร์
ค่ะ ค่ะทานเสร็จก็เดินย่อยช้อปปิ้งได้เลยของเลือกนี่ละลานตาตัวเองได้มาแล้วค่ะถูกใจเลยเพราะว่าหาปลั๊กไม่ได้ <laughs> ที่นี่มี
ครับผม ครับผมเป็นอะแดปเตอร์
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมนะคะแวะมาที่ฮ่องกงฝั่งนี้เขาเรียกว่าฝั่งเกาลูนเนาะ
ใช่ครับผมฝั่งเกาลูนนะฮะ
นะคะ ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบอาหารทะเลและอยากเดินสบายๆช้อปปิ้งแบบไม่แพงมากไม่ใช่แบรนด์เนมอะไรมากมาย
ครับผม ใช่ครับ
นะคะก็แนะนำเลยย่านนี้ Night Market นะคะก็หมดเวลาพอดีเลยติดตามกันได้ใหม่ในคราวหน้ากับรายการ Wonderful Life ในช่วงของ I am Number 9 ช่วงนี้ขออนุญาตควงพี่ตินะคะเดี๋ยวจะไปทานอาหารทะเลกันไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
香港香港あなたの胸に。香港香港きらめいていてね、いつまでも。恋の短さ、命の長さだけど私は生きていけるわ。それはあなたと巡り会えたから、それはあなたの思い出あるから。